นี่คือสิ่งที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ว่า เราคือผู้ออกแบบชีวิต ไม่ใช่ฟ้าลิขิตไม่ใช่พรหมลิขิต หรือไม่ใช่ใครลิขิตเราต่างหากลิขิตชีวิตตัวเราเอง และโดยชีวิตในปัจจุบันเราขาดแคลนสิ่งใดไม่สมบูรณ์สิ่งใด ภพชาติต่อไปอย่าเป็นอย่างนี้ อย่าเป็นอย่างนี้ก็ต้องสั่งสมบุญนี่เห็นไหมจ๊ะ สั่งสมบุญอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เมื่อเรายังต้องเวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัฏสร้างบารมี เรายังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบ ยังไปนิพพานและที่สุดแห่งธรรมยังไม่ได้ เราก็ต้องอยู่อย่างมีความสุขสบาย ต้องท่องเที่ยวอยู่แค่สองภูมิ คือมนุษย์สยโลกกับเทวโลก กับสุคติภูมิพอแล้ว อย่าเพิ่มภูมิที่สาม มนุษย์ แล้วก็อบายอย่างเงี้ย แล้วก็สวรรค์ อย่าไปสลับเพื่อแสวงหาประสบการณ์เลย เราผ่านกันมาแล้วทั้งนั้นแหละไม่ดีเลยไม่ดีเลย ไปแค่สองภูมินั้น สองภพภูมิคือในมนุษย์กับเทวโลก และเทวโลกก็ต้องเน้นดุสิตบุรีวงศ์บุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์เพราะตรงนั้นเป็นที่ชุมนุมของบรมโพธิสัตว์ ผู้มีบุญบารมีอยู่ตรงนั้น โอ้เวลาเจอกันแต่ท่านคุยกันแต่เรื่องการสร้างบารมีบอกโอ้ พุทธันดรนั้นกับโน้น ข้าพเจ้าได้สร้างบุญบารมีอย่างนี้อย่างนี้ ฟังแล้วมันปลื้มนะ ถ้าหากเราไปอยู่ ภูมิเทวา เจอกัน เออ เอ๊ะทำไมเธอไม่มีเสื้อใส่ ใส่แต่กางเกงเนี่ย แล้วมันกระลุ่งกระลิ่งอย่างนี้เนี่ย ทำไมหน้าเธอมอม <laughs> มอม มอมแมมเงี้ย ยังกับ เอา สีทาเนี่ย <laughs> เราจะคุยกันอย่างนี้เลย ทำไมเธอเธอนั่งตรงจอมปลวกอ่ะ อาสนะของเธอดูอลังการ นั่งบนก้อนหิน <laughs> บนตอไม้เดี๋ยววันหลังจะไม่ดูนะ บนตอไม้เงี้ย จอมปลวกเงี้ย ก้อนหินเงี้ย เราจะคุยกันอย่างนี้ไหม เราจะไปอยู่ภพภูมินี้ไหม นั่นแหละจ้ะเพราะนั้นเราต้องเน้นไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขาจะคุยกันแต่เรื่องสร้างบารมี ว่าตรงนี้ถ้าอยู่ในเขตอนิยตโพธิสัตว์อืมเราต้องเอาให้ได้นะ เราจะต้องเป็นนิยตโพธิสัตว์ที่ได้ นี่เราสร้างบารมีขนาดนี้ เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเยอะแต่ท่านยังไม่ทรงพยากรณ์เลย เราต้องให้ท่านทรงพยากรณ์ให้ได้ someday สักวันหนึ่ง วันนี้ท่าน say no พรุ่งนี้ท่านจะต้องให้ say yes พุทธันดรนี้ท่าน say no พุทธันดรหน้าท่านต้อง say yes ต้องพยากรณ์เราเราจะได้เคลื่อนย้ายอยู่นิยตโพธิสัตว์ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ดี
ตอนนิยตโพธิสัตว์ก็อืมหมายขออนุโมทนาสาธุการ ท่านบรมโพธิสัตว์ อนาคตการภายภาคเบื้องหน้าที่ท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ชื่ออย่างนี้นี้โดยพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็จะคุยกันอย่างนี้นะ นี่คุยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษาและยังมีอืม อืม ยังมีอีก อืม ถ้าวงของพระอริยเจ้าก็จะคุยกัน อืมอีกนิดเดียวเราก็จะ พ้นจากวัฏฏะแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงค่อนทางแล้ว เราอยู่ในเขตของอริย บุคคลแล้ว เราจะมาเกิดอีกแค่ไม่กี่ชาติ นี่คุยกันอย่างนี้ไงไม่เกินเจ็ดมั่งสามมั่งชาติมั่งอะไรเงี้ย เห็นไหมอาจจะได้ยิน ในวงของพระอริยเจ้าเขาจะสนทนากันอย่างนี้ จะมีอยู่ดุสิตบุรี แต่ที่สงบนิ่งๆก็ก็มีอยู่ เราจะต้องเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าให้ได้ เพราะเราชอบภูมินี้เหลือเกิน การคลุกคลีในหมู่คณะ หรือสั่งสอนคนอื่นหรือชวนคนอื่นไปนิพพานด้วยสุดเบื่อ มัน ไม่ไหว น่ารำคาญเนี่ย เราจะไปผู้เดียวประดุจนอนแรด ไปคนเดียว ซึ่งสบายเหมือนนกมีปีกกระหัง เราจะตรัสรู้ธรรมด้วยตัวของเราเอง แล้วเราก็จะไปตามลำพัง เราจะไปอยู่เขาภูคันธมาศ ในหมู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้า เราจะมีหมู่พวกของพระปัจเจกพุทธเจ้าในยุคนั้นมากมายอย่างเงี้ยคุยกันอย่างนี้ไง คุยกันนี้ก็มี บางวงก็คุยกัน เธอเราก็มีบุญนะได้มาอยู่บนสวรรค์ชั้นนี้ อันนี้ก็อยู่ขอบขอบภพ อืมถ้าไข่ดาวก็อยู่ขอบขอบ เป็นประเภทพันไข่ขาว เราขึ้นมาวันนี้ก็ดีเนาะ นี่ กบุญเหลือหลายแต่นั่งอยู่ใกล้พระบรมโพธิสัตว์และก็พระอริยเจ้า เราที่ช่างมีบุญจริงหนอเห็นไหมจ๊ะถึงจะเป็นไข่ขาวก็ตาม แต่เราเห็นไข่แดงก็คุยกันสักวันหนึ่งซัมเดย์อืมเราจะต้องเป็นไข่แดงบ้างอืม เห็นไหมจ๊ะนี่ก็คุยแต่ตอนนี้เราเห็นท่ากระโตเท่ากับฟองไข่แดงของไข่อืม เห็นในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่คุยกัน แต่บาง บางองค์เอ๊ะอยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ลงไปเกิดสักทีอะไรเนี่ยไอ้นี่เราคุยกันสนุกนะ นี่เมากันระหว่างครูไม่อยากนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะ เดี๋ยวจะมาจับนู่นจับนี่อีก เพราะนั้นคนอื่นห้ามฟัง เพราะนักเรียนอนุบาลฝันฝันวิทยาจะต้องเป็นพันพิลึกกึกกือ นี่ มันจะต้องเป็นพันอย่างนี้ <laughs> นี่ พันลึกดึกดำบรรพ์อย่างนั้นแหละเออเราจะมีแต่เรื่องนี้ อืมองค์นี้สง่างามรัศมีสว่าง มาก ก็คุยกัน ท่านสร้างบารมีมายาวนาน ไม่เข้านิพพานสักทีแหละ ไม่ปรารถนา เป็นอะไรบ้างหรือ เป็นสาวกภูมิ ปัจเจกภูมิหรือ พระสัพพัญญูพุทธภูมิ ท่านก็จะนิ่งๆเราปรารถนามานานแล้ว ที่เราจะเข้านิพพานด้วยกายมนุษย์ เอาละสิแต่ หนักเข้าไปอีก โอ้ นี่ อันเดี๋ยวตกลงก่อนที่เราคุยกันระหว่างนักเรียนอนุบาลกับครูไม่ใหญ่นะซึ่งประเภทพันดึกดำบรรพ์พันลึก พันลึกดึกดำบรรพ์ คือพันลึกซึ้ง อืม เอาเรื่องดึกดำบรรพ์มาเล่าสู่กันฟัง พระเจ้าจะเป็นวงบุญวิเศษก็จะคุยอีกอย่าง